เดี๋ยวก็รวย เดี๋ยวก็รวย
พื้นที่ของตำบลด่านทับตะโกเป็นพื้นที่ที่สูงครับน้ำจากธรรมชาติเนี่ยพอเดือนธันวาหรือว่ามกราเนี่ยน้ำก็จะแห้งหมดตามสระตามฝายก็จะแห้งทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่มีน้ำที่จะทำการเกษตรแล้วก็เป็นช่วงนั้นราคาพืชผลก็จะแพงก็จะทำให้เสียโอกาส
น้ำเป็นหัวใจสำคัญของการทำเกษตร โดยเฉพาะน้ำบาดาล เป็นแหล่งน้ำที่มีปริมาณกักเก็บจำนวนมาก และสามารถพัฒนานำมาใช้ประโยชน์ได้ตลอดทั้งปี กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาน้ำบาดาล เพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ ในพื้นที่ตำบลท่าตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างเป็นระบบ เพิ่มศักยภาพการผลิตภาคเกษตรกรรม ทำให้เกษตรกรสามารถเลือกปลูกพืชเศรษฐกิจราคาสูงได้ ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพที่มั่นคงให้แก่คนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนค่ะ
การขอรับสนับสนุนโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ต้องรวมตัวกันกลุ่มเกษตรกรสิบห้าครัวเรือนขึ้นไป และพื้นที่ห้าร้อยไร่ขึ้นไประบบน้ำบาดาลที่เราได้นะครับเป็นระบบหอถังแล้วก็มีบ่อบาดาลทำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับตอนนี้ที่มีเกษตรกรใช้ระบบบาดาลของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณสามสิบครัวเรือนพอเราได้น้ำบาดาลมามันจะทำให้เรากล้าตัดสินใจที่จะลงทุนทำพืชผักอะไรที่มันราคาดีๆครับโดยยิ่งเฉพาะหอมแบ่งนะครับหน้าแล้งเนี่ยไร่หนึ่งตกประมาณไร่ละแสนกว่าบาทจึงทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่เสียโอกาสตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกษตรกรคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นและเราก็ไม่ต้องไปหางานที่อื่นทำครับ
ก็หลักๆก็อาชีพก็คือทำต้นหอมแบ่ง แต่เดิมเนี่ยพื้นที่นี่มีปัญหาคือน้ำมันไม่พอในการทำแปลงใหญ่ ก็คือมีน้ำน้อยก็เลยทำน้อย ตอนนี้ได้น้ำจากโครงการนี้ก็เลยทำให้ทำได้มากขึ้น ก็ลดความเสี่ยงในการปลูกแล้วไปไม่ถึง คือมันมีน้ำได้ต่อ พอน้ำสมบูรณ์พืชมันก็สวยอย่างที่เห็นเนี่ยตอนนี้ปลูกอยู่ที่ ห้าสิบห้า ไร่ ไร่หนึ่งประมาณ สอง ตัน ก็ขอขอบคุณกรมน้ำบาดาลนะครับที่มาเพิ่มโอกาสให้กับเกษตรกรนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อยากให้เป็นทำอย่างนี้ขยายไปทั่วไป เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองเกษตร น้ำเป็นปัจจัยหลักในการทำการเกษตรครับ
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ